Lenovo ประเทศไทยนะครับได้เปิดตัวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ในตระกูล Legion แล้วอย่างเป็นทางการนะครับ นั่นก็คือ Legion 5 และ Legion 5i นะครับอย่างที่คุณได้เห็นไปตั้งแต่ insert เมื่อกี้นี้นะครับ เรามาดูกันว่าเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นั้นมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเครื่องจริงนะครับ เดี๋ยวขอบรรยายนิดหน่อยนะครับสำหรับในการเปิดตัวครั้งนี้ ก็คือคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับใช้ Intel 12 Gen นะครับเป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ตอนนี้เปิดตัวนะครับ ก็เป็นรหัส H Series นะครับ โดยแรงสุดจะเป็น Core i9 นั่นเองครับ แล้วก็คราวนี้ติดตั้ง Intel Keller นะครับ ซึ่งเป็น Wi-Fi 6E นะครับ ก็คือถ้าเทียบกับตัวของ AMD นะครับที่ กำลังจะได้มีการทดลองรีวิวเร็วๆนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Wi-Fi 6E แล้วก็นอกจากนี้นะครับในเรื่องของ การออกแบบตัวเครื่องนั้นจะบางลงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอบางลงเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอทุกอย่างยังคงคล้ายเดิม แต่ว่า refresh rate นั้นตัวท็อปนั้นสูงถึง 240 นะครับ แล้วก็มี MUX Switch เหมือนกันนะครับ คือสามารถสลับ GPU ได้ตามความเหมาะสมในการใช้งาน แล้วจากนี้นะครับยังออกแบบให้ตัวกันที่มีโลโก้นะครับอยู่ตรงสำหรับ 5i Pro นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่โดดเด่นมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการออกแบบระบบ Cool Front 4.0 ทำให้ระบายอากาศได้ดีแม้ว่าจะใช้งานหนักมากๆถึง 185 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ เห็นแบบนี้แล้ว โห น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับ มาดูกันว่า เจ้า Lenovo Legion 5i และ 5i Pro นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร พร้อมแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคอมพิวเตอร์รุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Lenovo Legion 5i นะครับ ก็แน่นอนเป็นตัวรุ่น กลางนะครับของ Lenovo Legion ที่เปิดตัวนะครับ จุดเด่นนะครับ ก็คือมีคีย์บอร์ดแบบ 4 โซนนะครับ ไฟแบ่งเป็น 4 โซนนะครับ แล้วก็มีตัวของ ปุ่มมาให้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลย หน้าจอนะครับ เป็นขนาด 15.6 นิ้วนะครับ แล้วก็พอร์ตต่างๆนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ โดยตรงนี้นะครับก็เป็นUSB-C Thunderbolt นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็จะมีเรื่องของช่องระบายอากาศนะครับอยู่ตรงนี้ คีย์บอร์ดนั้นก็รองรับในเรื่องของการทำให้อากาศนั้นไหลเข้าไปได้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านข้างขวานะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ มีปุ่ม ตัว ปิดเว็บนะครับ เว็บแคมได้ แล้วก็จะมี USB นะครับ เป็นแบบ USB A นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้แบบจัดเต็มนะครับ ทั้ง ช่องเสียบแลนนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับการใช้ไฟนะครับ ได้ถึงสุด 125 วัตต์นะครับ แล้วก็ HDMI USB ต่างๆมีมาให้ ช่องนี้เป็นช่องชาร์จไฟของ Lenovo นะครับ พร้อมกับช่องระบายอากาศ สังเกตฝานะครับของตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นฝาแบบแมกนีเซียมก็จริงนะครับ สีสันหรือว่าก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โลโก้นั้นยังวางตำแหน่งเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดน้ำหนักเครื่องก็ไม่ได้ถือกับเยอะมากมายนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเครื่องนี้ดีกว่าครับ นั่นคือสเปคตัวท็อปเลยครับ แต่ก่อนเราไปดูเราจะไปดูข้างหลังของเครื่องกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือข้างใต้ของตัวนี้นั่นเองครับ ส่วน 5i นะครับ ก็จะเปิดสุดได้แบบนี้นั่นเองครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือข้างล่างของ Lenovo Legion 5i นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี heatsink นะครับ แล้วก็พัดลมมาให้ 2 ตัว พร้อมกับเรื่องของการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีใช้ได้ นอกจากนี้นะครับตัวแผ่นตัวนี้ก็ยังมีน้ำหนักที่ไม่ได้มาก แล้วก็เป็นแบบแมกนีเซียมอลลอยด้วยครับ ตัดมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ Lenovo Legion 5i Pro นะครับ สังเกตว่าแผ่นนี้ผมจับแล้วมีความรู้สึกเย็นกว่านะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศต่างๆ นั้นค่อนข้างโอเคมาก ตรงนี้ก็จะมี Legion Armor นะครับที่ปกป้องเรื่องของความร้อนนะครับ ให้กับพวกแรมแล้วก็ GPU อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะครับ คือถ้าเทียบกับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าความหนานั้นจะน้อยกว่าประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถามว่าทั้งของเครื่องนั้นระบายอากาศได้ดีไหมระบายอากาศได้ดีครับ เราก็มาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือ Lenovo Legion 5i Pro นะครับ จุดเด่นนะครับ นั่นก็คือแผงคีย์บอร์ดก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันเป็นแบบ Two Style Keyboard นะครับ ก็คือให้การกดที่ดีแล้วก็เงียบขึ้นนะครับกว่าเดิม ช่องเสียบต่างๆ ก็ยังคงเป็นแบบลักษณะเหมือนกับตัว 5i นะครับ ก็คือมี Thunderbolt นะครับ แล้วก็ USB-C ด้านนี้ด้วย พร้อมกับช่องระบายอากาศนะครับ อากาศสามารถผ่านจากคีย์บอร์ดลงไปได้นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้านนี้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวของมี webcam guard นะครับ มีตัวช่องที่เป็นหูฟังแล้วก็ USB นะครับ ส่วนช่องเสียบอื่นๆที่หลังนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังหมดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าดีไซน์ถ้าพับลงนะครับ คือตรงเนี้ย มันจะต่อกันอย่างชัดเจนมากนะครับ คือช่องเสียบนั้นก็ถือว่าค่อนข้างครบ โลโก้ของ Legion ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ที่อยู่ตรงกลางนั่นเองครับ เป็นแบบนี้ทำให้ ในเรื่องของดีไซน์นั้นก็แตกต่างอย่างชัดเจน อีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัว 5i Pro นั้นจะ ไม่ได้ ดีเท่าไหร่ก็คือเรื่องของการเปิดหน้าจอจะเปิดได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามีตัวนี้นะครับ ขวางอยู่ทำให้เปิดหน้าจอได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สเปคของมันตัวท็อปนะครับ คือ Core i9 นะครับ 1200H นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแรงอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็ตอนนี้มันจะเริ่มจำหน่ายในช่วงเดือนกรกฎาคม ฉะนั้นก็ลองพิจารณากันให้ดีนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้เขาบอกว่ามันให้สเปคมาค่อนข้างโอเคมาก ราคาของมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 79,990 บาทในตัวท็อปนะครับ แต่ว่าถ้าตัวที่เป็น Core i7 อาจจะถูกกว่านี้นิดนึงนะฮะ เน้นย้ำเรื่องราคาอีกทีนะครับ Lenovo Legion 5i Pro นั้นอยู่ที่ 79,990 บาทนะครับ แล้วก็ Lenovo Legion 5i ธรรมดาอยู่ที่ 1,990 บาทครับ และ Lenovo ยังใจดีนะครับ มอบประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันตัวเครื่องนะครับ แบบเรียกว่าจัดเต็มเพื่อเกมเมอร์นะครับ โดยมีการรับสายจากเกมเมอร์เนี่ย 4 ปี แล้วก็ประกันอุบัติเหตุของเครื่องนะครับ 2 ปีด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็เรียกว่าจัดได้เลยนะครับ โดยจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่ว่าแฟน fan meet ของทาง Legion นะครับ อาจจะได้รับเครื่องก่อน ฉะนั้นก็ติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget เรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันได้ละ